สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กับ Mint Magazine คอลัมน์ MintHangOut กับพวกเรา JuniorMark ครับผม
แล้ววันนี้เราอยู่ที่
Diner นี่เป็นอาหารสไตล์แบบว่าอเมริกันนะครับ diner เนี่ยก็คือเป็น feel แบบว่าเราเนี่ยเข้าจะเข้ามาสั่งได้เลยเป็น all day กินได้ทั้งแบบว่าข้าวเช้ากลางวันเย็น
อืม
เพราะฉะนั้นอาหารที่เราสั่งมาก็จะมีประมาณนี้ครับ
นี่อย่างที่เห็นกันอยู่บนโต๊ะนี่เลย
ครับผม
ปกติพี่จูชอบกินอะไรในนี้
ก็กินได้ทุกอย่างนะ เอาจริงๆ ถ้าสมมติว่ามาตอนเช้าๆเนี่ยจะรู้สึกว่าอยากจะกินนี้ อันนี้ก็จะเป็น
เบเบคอน
feel แบบว่า breakfast นะครับ มีแบบว่ามีเบคอน มีแพนเค้ก มีออมเล็ตนะครับ แล้วก็แบบเป็นพวกแฮม พวกแฮมเบอร์ใดๆอ่ะแล้วน้องมาร์คน้องมาร์คชอบกินอะไร
มัน ถ้าเกิดเป็นผมนะ อย่างแรกถ้าเกิดว่าผมจะกินผมก็จะต้องกินเป็นอันนี้ เพราะว่าชอบกินของทอด อันนี้เป็นหัวหอมเนาะ เป็นหัวทอด
อืม
แต่ว่าอันเนี้ยหอมมากไอ้ที่เป็นไก่ทอดเนี่ยหอมมากก็เลยแบบวันนี้อาจจะต้องชิมอันนี้ก่อนนะครับ
เขาบอกว่าจานนี้เป็นจริงๆแล้วเป็น signature ของร้านนี้นะครับใช่ Chicken Waffle เป็น
อ้าวเหรอก็ว่าอยู่
signature นะครับ
โอเค หลังจากที่เราดูเมนูกันบนโต๊ะแล้วก็อย่าเสียเวลากันเลยครับ ไปรับประทานกันเลยดีกว่า
โอเค
มา เริ่มด้วยอะไรดี
ผม ผมเราจะเริ่มด้วยจากความอร่อยของ breakfast นะ เราต้องมาดูกันว่าเบคอนที่กรอบและจริงใจเนี่ยมันเสียงเป็น
อ่ะเป็นยังไง อืม
ไม่จำเป็นจะต้องมีเสียงที่กรอบดังแกรกแกรกแกรกนะ แค่เพียงความว่าแบบว่าเนี่ยเรากัดแล้ว มันก็หลุดออกจากกันแล้ว
อืม อ่ะเดี๋ยวผมลองชิมไก่ ลองชิมไก่
ปกติทั้งสองคนทานอาหารเช้าไหมคะ
ทานครับ
ผมอยากกินอาหารเช้านะครับ แต่ปกติผมจะตื่นมาไม่ทัน ก็จะเป็นเที่ยงเลย
เขาบอกว่าเขาบอกว่าเขานอนวันละสิบสองชั่วโมง
ไม่ถึงก็ถ้าวันไหนที่มันชิลมากๆก็จะ สิบสองชั่วโมง
อ่ะส่วนอันนี้เป็นไก่นะครับ ที่ผมหั่นออกมาเมื่อกี้กลิ่นหอมมาก อืม ไก่นี่อร่อยจริง เป็น signature ใช่ไหม
ไม่เชื่อ
อ่ะลองดู
แต่มาคือเป็นแบบไก่ทอด lover อยู่แล้ว
ใช่ครับ ผมเป็นไก่ lover
เอาจริงๆแล้วเมนูเขาชื่อ Chicken Waffle เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องกินกับวัฟเฟิลด้วย เพราะว่าเขาทำให้มาคู่กัน
อืม
ระหว่างที่มาตักผมกินให้ดู อันนี้นะครับ
อืม
Chicken Waffle นะครับ มาแล้วนะครับ
ส่วนอันนี้เป็นหัวหอมนะครับ onion
คือเป็นอย่างนี้ทุกคนจะอธิบายให้ฟังคร่าวๆ คือทุกคนอาจจะงงว่าทำไมเราถึงต้องกินไก่ชุบแป้งทอดที่เป็นแป้ง แล้วต้องกินกับวัฟเฟิลที่มันเป็นแป้งอีก
ทำไมครับ
ประเด็นมันก็คือตัววัฟเฟิลของเขาเนี่ยมันจะมีความว่าแบบว่าเป็นนวลนวลมีติดหวานนิดๆหอมเนย พอกินกับไก่ทอดที่แบบว่ามีความติดเค็มติดเผ็ดไปปลายนิดหน่อย มัน กลมกล่อมสุดๆนี่เดี๋ยวเราจะมาลองอันนี้กันนะครับ กินกับซอสเกรวี่ของเขานะครับ แล้วก็ตักมันบดนะครับนี่นะครับมันบดนะครับ เราราดเป็นอย่างนี้เลย feel แบบขนมปังทาแยมไม่ใช่แต่นี่เป็นเบคอนทามันบด ลุยครับ
เป็นไง
เฮ้ย
มาหันมา
ดี ไม่เอาเอาจานมาเดี๋ยวมา
ปกติทั้งสองคนแบบว่าออกไป hang out ที่ไหนกันบ้าง
ถ้าเป็นสมมติว่าเป็นวันธรรมดานะ
เอามา
เป็นวันว่างถ้าถ้าไม่ได้มีแผนต้องทำอะไร ผมก็ส่วนใหญ่ก็จะไป hang out ที่สนามแบดครับ ผมชอบตีแบดแล้วผมก็ชอบเล่นวอลเลย์มาก เพราะฉะนั้นวันหยุดผมก็เป็นกิจกรรมก็คือกีฬา
กีฬาถ้าเป็นกลางวันส่วนมากจะไปแนวๆแบบคาเฟ่กับเพื่อนๆครับ
เป็นสายแบบถ่ายรูปไหมเวลาไปคาเฟ่
เป็นสายถ่ายรูปแต่ว่าไม่ลงถ่ายเก็บไว้ดู
เออทำไมอยากรู้ถ่ายรูปอ่ะเยอะนะผมถ่ายรูปให้คุณไปเยอะมากนะเวลาที่เราไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ด้วยกันทำไมดูคุณถึงไม่ลงเลย
แล้วน้อยใจไหมว่าไม่ลง
ไม่น้อยใจงง
<laughs> บางทีเราก็แบบอยากเก็บไว้ดูไม่ใช่ว่าแบบถ่ายมารูปไม่ดีนะบางทีแบบไม่รู้จะเลือกยังไงอ่ะ
เอาก็ทยอยเลือกที่เราชอบแล้วก็ลงเลยทำไมอ่ะ
ถ่ายมาเป็นร้อยอย่างเงี้ยเราก็ต้องเลือกออก
อ่ะเดี๋ยววันหลังผมถ่ายคุณแค่ห้าห้ารูปอ่ะแล้วคุณก็ไปเลือกเอา
ถ่ายแล้วเลือก ไม่วันหลังก็ถ่ายแล้วก็เลือกให้ด้วย
โหมึงเอาสบายนะ เอาสบายนะ
<laughs> อันนี้ก็จะเป็นมิลเชคนะครับโอริโอ
อร่อยอร่อย
อร่อยมาก
โอเคครับ อันนี้คือ Cobb salad นะครับเดี๋ยวเราจะทำการกิน Cobb salad ก็จะมีแบบว่าบลูชีสนะครับ มีมะเขือเทศอะโวคาโดไก่ แล้วก็เป็นเป็นเบคอนนะครับเนี่ยเราก็จะ
แต่ทั้งสองคนแบบทานผักกันอยู่แล้วใช่ไหม
กินครับกินครับผมกินผัก
เออ ผมไม่ค่อยกิน
ฮะ จริงเหรอ
ก็กินได้แต่ว่าไม่อยากกินนะ
เอ้าแล้วปกติกินไก่กับอะไร ถ้าสมมติว่ากินแบบสายคลีนกินไก่กับอะไร
ถ้าคลีนจริงๆก็กินได้แต่แบบถ้าแบบให้เลือกอ่ะก็ไม่ค่อยอยากกินเราชอบของที่มันอร่อย
อืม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  อืมอืมอืม
อืมอืมอืมแล้วเอาอันนี้ไปด้วยอืม
อืมอืม
มาไม่ลองชิมหรอมาไม่ตัดเลยเหรอ
ลอง ลอง
อ่าเราลอง
เฮ้ยอร่อย มันแบบนี้มันนัวมากเว้ย เอาผักไปด้วยผักผักนิดนิดนิดนึงกินหน่อยกินหน่อย
ไม่เห็นจะนิดเลยนี่
เฮ้ยมะเขือเทศด้วยเพื่อความ fresh แล้วก็เดี๋ยวบลูชีสบลูชีส
เอามามามาไม่หมดเลย
บลูชีสจะมีกลิ่นนิดนึงนะ แต่มันจะเป็นกลิ่นที่แบบกลมกล่อมเลย
แต่น้ำสลัดหอมมากเลย อืม
นัวไหมนัวไหม นัวนะ
พอมันกินด้วยกันอ่ะ
เออ มันต้องมันกินแยกกันไม่ได้ มันต้องกินด้วยกันหมดเลยทุกอันเลยนะ ด้วยความที่แบบมีมะเขือเทศ มีน้ำสลัดอะโวคาโด มันก็จะตัดลดทอนความแบบว่ากลิ่นแรงได้เยอะ อันนี้นะครับ เมนูนี้ครับคือแซลมอน Benedict นะครับ ก็เป็นเป็น hollandaise ของทางร้านนะครับ แล้วก็มีแบบว่า smoked salmon นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะทำการเจาะแล้วนะครับ เราก็จะทำการเจาะนี่ อันนี้ไม่ใช่ไข่ดาวนะเขาเรียกว่าแบบว่าตามภาษา MasterChef Thailand เนี่ยเขาจะบอกว่าสิ่งนี้ก็คือไข่ดาวน้ำหรือว่าเป็น poached egg นั่นเอง อันนี้เดี๋ยวผมจะลองชิม
อ่ะลองดู
มีแบบว่าแป้งมัฟฟินอยู่ข้างล่าง
พี่จูดูแบบมีความรู้แบบเรื่อง ingredient อะไรเงี้ยทำอาหารไหมปกติ
เออเขาดูมีความรู้ เรียนเรียนเป็นเชฟปะเนี่ย
ผมไม่ได้ทำอาหารแต่ผมชอบดู MasterChef ครับ
อ๋อ
แซลมอน Benedict นะครับ ต้องบีบน้ำหน่อยนิดนึง นิดเดียวนิดเดียวพอ ลุยแล้วนะครับ
มีชอบนะ
นวล นวลมาก feeling แบบว่ามันคือแบบความแป้ง ความหอมของ smoked salmon ความนวลของไข่ดาวน้ำ แล้วก็มีแบบ hollandaise sauce แล้วก็kick เปรี้ยวๆนิดหน่อยจากเลมอน สุดๆ อร่อยมาก
Mickey's Breakfast นะครับ จะเป็นอาหารเช้า มีเบคอน แพนเค้ก
อืม
มันออมเล็ต แล้วก็แฮม มาลองดูลองดู
แล้วปกติถ้าเกิดต้องกินอาหารเช้า
เอาจริงๆผมเป็นคนชอบอาหารเช้าแบบอเมริกันนะ ที่แบบเป็นไข่ดาว เป็นแพนเค้กอะไรอย่างเงี้ย จริงๆออมเล็ตเนี่ยชอบมาก แต่ว่าไม่ค่อยได้ทานเลยครับ แต่จริงๆเป็นคนชอบมากอ่ะเดี๋ยวผมลองดูแล้วกัน
แล้วปกติถ้าสมมติว่าตื่นมาตอนเช้าอย่างเงี้ย ปกติกินอะไร
ปกติใช่ไหม ปกติแม่จะทำอกไก่ไว้ให้
อกไก่เปล่าๆเลยเหรออกไก่สับ
อกไก่ ไข่ต้ม ข้าวสวย
แล้วกินกับอะไร น้ำปลา
ซอสนิดหน่อย จากที่ชิมไปเมื่อกี้คือแพนเค้กมันมีความแบบกลมกล่อมอยู่แล้วอะครับ พอราดซอสเข้าไปก็หอมมากกว่าเดิม อืม กำลังดี ลองดูคุณลองดู
นะฮะถูกต้อง อันนี้เป็นแบบว่าแพนเค้กที่ถูกต้อง มีความหอมเนย แพนเค้กที่ดีเนี่ยต้องฟู ต้อง fluffy ต้องมีความหอมเนย และไม่หนาจนเกินไป เพราะถ้าหนามันจะเลี่ยนแป้งได้ไว อันนี้มีความความแบบว่าความหนาที่แบบว่าพอดี balance มาก
น่าไปเป็นเชฟนะเนี่ย <coughs> ดูความรู้เยอะ
เอาจริงๆนะ กินรวมๆคืออิ่มนะเนี่ย
ไม่อิ่มดิแปลก
อย่างละ อย่างละนิดอย่างละหน่อยนี่คืออิ่ม เอางี้แล้วกันไหนๆเราก็ลองกันหมดแล้วทุกจาน
อืม
เรามาเดาดีกว่าว่าจริงๆแล้วแต่ละคนเนี่ยชอบจานไหนมากกว่ากัน
ผมจะบอกว่าทุกคนน่าจะรู้ว่าผมชอบจานไหน
เอาผมเดาผมไม่ต้องเดา
ไม่ต้องเดา
อันนี้นะ
ไม่ใช่
อันนี้
อันนี้สิ เพราะว่าผมชอบไก่มาก อันไก่เป็นไก่ที่อร่อยจริง อ่ะผมเดาบ้าง คิดว่าจะต้องเป็นอันนี้ที่มีแซลมอนถูกไหมครับ
ถูกต้องครับ
ยังไง
ชอบอันนี้ อันนี้อร่อย อันนี้อร่อย
แต่จริงๆอ่ะจานนี้ก็อร่อยมากเหมือนกันนะ แอบสูสีนะแล้วสำหรับของผมอ่ะ
เออถ้าถ้าสมมุติผมมานะ ผมจะสั่งนะ ผมจะสั่งอันนี้
อืม
ผมสั่งอันนี้ ถ้าสมมติมาสายหน่อยจะสั่งอันนี้ แต่ถ้ามาเร็วหน่อยจะสั่งอันนี้ ครับผมก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใครก็ตามนะครับที่ชอบอาหารแนวสไตล์แบบ American Diner นะครับ สามารถมาแวะได้นะครับก็อย่าลืมนะครับ ฝากติดตามพวกเรานะครับใน Mint Magazine Volume ยี่สิบ นะครับ ในคอลัมน์ Mint Hangout ครับผม
ครับผมก็จะมี photo shoot แล้วก็มีเล่นเกมพิเศษของเรานะครับผมก็อย่าลืมมารับชมกันเยอะๆนะครับ
ครับ และที่สำคัญมาก ๆ เลยนะครับ ฝากซีรีส์เรื่อง Cherry Magic สามสิบ ยังซิงด้วยนะครับ ทุกวันเสาร์เวลา สองทุ่มครึ่งทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ครับผม
ครับผมแล้วก็ rerun ได้ทางวิวเวลาสี่ทุ่มครึ่งนะครับผมอย่าลืมมาชมกันเยอะๆนะครับ
ครับ ฝากด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ